จะมีทั้งประธานยกกล่าวคำถวายให้
มีเวลาอยู่อีกตั้ง25 นาที
ด้วยกับไม้กับมือของพี่เลยจ้า
25 นาทีฮะ
เป็นพระป่ากระป๋อง
25 นาทีก็
ครอบครัวหนึ่งครอบครัว
ข้าวสวยไหมว่า
ได้รับกระป๋องเอาไว้ก็เอามากล่าวคำถวายกับ
ข้าวสวย กินต้มยายก่อน
แม่เลยนะแม่นะ ขอเชิญแจเจริญศรัทธาสาธุชน
ยังมีเวลาอยู่ฮะ
คุณที่ใจบุญแม่คุณที่ใจพระนะใครมาเขาก็สุขใจไปเขาก็ทำนะจ๊ะบุญกุศลเนี่ยนะ ยิ่งทำก็ยิ่งได้
ตี ตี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 
ขอเชิญเจริญสาธุชนผู้ใจบุญนะจ๊ะ
ตีตี ตี
นะตอนนี้นะครับนะพี่น้องศาสนิกชนเอาสาธุสาธุ โอ้เจอพี่เจอน้องกันเนาะก็ยกมือไหว้ภาษาคนไทยเราโอ้คุณแม่โอ้ยแม่ทำไมลูกสาวสวยอย่างนี้ล่ะแม่นะ สวยกว่าเก่าสาวก็เดิมอีกนะแม่เนาะ สาธุสาธุนะแม่เนาะดีใจด้วยนะแม่เนอะแม่มีลูกสาวสวยมีลูกเขยหล่ออย่างเงี้ยนะหล่อน้อยพระโบสถหน่อยนะพี่นาสาธุสาธุขอให้บุญกุศลที่ได้ทำนะ ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนนะจ๊ะ นะระวังรถด้วยระวังรถด้วยจ้ะรถถอยหลังไป ยังไงอย่าให้เกิดอุบัติเหตุในวัดของเราจะนะแม่นะเรียกว่าวัดของเรานะเป็นเขตอภัยทาน นะแม่เนอะเป็นเขตอภัยทาน พี่น้องมาทำบุญกันด้วยใจ นะแม่นะ มาก็ด้วยศรัทธา นะครับนะขอให้เป็นอภัยทานเขตในวัดของสวนของเราเนี่ยนะครับนะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล อำนวยความสะดวกนะครับนะตรงไหนที่มันไม่ถูกอกถูกใจแม่ตรงไหนที่มันไม่ถูกอกถูกใจพ่อ นะแม่นะ แม่ก็คุยกันได้
ปึ๊บ
นะเอามาอีก20 บาทสาธุสาธุ นะแม่เนอะนะใครมาเขาก็ทำใครไปเขาก็ต่อ
นะแม่เนอะ
นะแม่นะนี่ละบุญกุศลนั้นยิ่งทำยิ่งได้พี่สาวคนสวยพี่ชายสวัสดีจ้ะเชิญนะจ๊ะนะอธิษฐานบุญมาจากใจ
โอ้ย ครบยัง
เลยเอาน้องบุญส่ง
ครบ200ยัง
ถุงให้ด้วย
207แล้ว
ระวังระวังเพราะแต่จงใจ
ทำจริง
ใจบุญอีกเดิน
พี่ไก่5 แดงพี่ปูน 5 แดงขอบคุณครับ
ใจกัน สาธุ นะแม่หนอ
ขอบคุณครับ
อธิษฐานบุญนะแม่นะ
มื องแม
เพราะบุญเนี่ยนะไม่มีใครปล้นของเราเอาไปได้
น เห็นแฟนเห็นแดง
นะครับนะ
อ่ะ
มันเป็นธนาคารบุญที่อยู่ในใจของเรานะแม่นะโจรก็ปล้นไปไม่ได้ไฟก็ไม่ไหม้
อันนี้ ข้าวสวย คนได้รับอย่าบอก คนก่อน
รู้
ตำรวจก็ไม่จับกฎหมายก็ไม่ได้บังคับนะ
ถ้าเป็นงั้นนะ
การทำบุญเนี่ยแล้วแต่ศรัทธาจากด้านโน้น
ไปฉี่คั่ว
คุยอ้วนตดทุกคน
20นะ
ไม่ได้ตด
ด้านโน้นอีก
จะบอกใครสดให้หมดเลย
20 อธิษฐานก่อนเด้อเนาะ
แต่เมื่อคืนแต่เมื่อวานพี่นุ่นตดแน่นอนเพราะว่าเหม็นคนเดียว
ทำบุญน้องอธิษฐานก่อนนะ ยกมือลูบหัวก่อน
ตดแน่นอนหนูอยู่ข้างหน้าน้องติ๊อยู่ข้างหน้าไม่มีกลิ่นตดพี่นุ่นมีกลิ่นตดแปลว่าพี่นุ่นตด
นี่นะเราก็ บุญนะ ยกมือท่วมหัวอธิษฐานก่อน สาธุสาธุนะให้จบเงินทำบุญนะว่ายาวนะแม่เนาะ
หยุด